โอเคครับ ก็นี่คือคำเตือนนะครับผมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมห้ามทำตามเด็ดขาด ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ผมไม่ได้รับผิดชอบอะไรด้วยทั้งนั้นนะครับผมก็ทั้งหมดนี้ทำเพื่อความบันเทิงคนดูเท่านั้นนะฮะ อืม โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ที่โรมาโจ๊กเกอร์นะครับของยูฟ่าบัดดี้นะ โอเคมีคนดูมาบอกผมว่า จานครับลอง bet ล้อหลอกมัน สิบหมุนครับหลังจากนั้นจานจัดเต็มมันได้เลย อ่ะ bet ล้อหลอก สิบหมุน คนดูบอกเดี๋ยวมันล้อหลอกจานแน่ จัดไป มาคนดูบอกว่าเบ็ดล้อหลอกมันไปสิบทีแล้วหลังจากนั้นเราจัดเต็มมันไป เจ็ดพันแปดนะฮะ โอ้โห สูตรคนดูขอมา จัดไปดีฮะ มันเป็นยังไง เอ้ยคนดู สูตรคนดูมันเป็นยังไงเนี่ย มันใช่ไหมคนดู คนดูว่ามันใช่ไหมเนี่ยฮะ สูตรล้อหลอก ลุยต่อเลยจาน <laughs> อ่ะสามสิบหมุน ถ้าสามสิบหมุนนี้ไม่มาก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ โอ้โห ในวันที่โดนเราก็คงต้องทำใจเนี่ยคนดู ไม่ใช่ว่าแบบเราจะบวกแบบทุกคลิปตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าผมจะบวกตลอดเวลานะคนดู มันก็มีแบบลบบ้างอะไรบ้าง ลุย โอ้โห เข้ารอบเดียว เกินไป เกินไปไอ้หนุ่ม เกินไปไอ้หนุ่มเอ้ย เหลือจะเชื่อนะ โอ้โห วันนี้เค็มมากเลยเนี่ย อืม พันสอง โอ้โห เฮ้ย อ่ะ ออกรอบนี้คงต้องพอแล้วล่ะคนดู ไม่ไหวนะ สุดทางบ้านว่ะ อุ้ย พันห้า โอ้โห เอาอยู่นะ เอาอยู่นะ สู่ทางบ้านอ่ะ โอ้โห บวกนะเนี่ย บวกมาประมาณ สองพัน ครับ เจอกันใหม่คลิปนะฮะ อือหือ เอาจัดเลยนะ